เราอยู่ในเกมมือถือขับรถบัสนะครับ อันนี้จะเป็นภาคใหม่เนาะ ตัวเกมสามารถเล่นออนไลน์ได้นะครับ เราต้องเป็นเลเวล3ก่อนเนาะ ข้างล่างครับ ที่เป็นปุ่มสีเขียว อันนี้เส้นทางใช่ไหมไป พอเราเริ่มงานแล้วนะ มันจะมีเสียง กดสตาร์ทรถ เดี๋ยวขอลดเสียงก่อน เดี๋ยวเสียงเครื่องยนต์มันจะดังไปนะ เสียงรถอะ มุมกล้องก็จะเป็น ภายนอกกับภายในนะครับ มีแค่นี้เนาะ ไม่ได้มองเห็น ข้างในตัวรถนะครับ จากนั้นกดเปิดประตู มีทางขึ้นสำหรับคนพิการด้วยนะ นี่ซื้อตั๋วนะครับ อ๋อ เขาซื้อแบบ4ใบใช่ไหม โอเค มันบอกอยู่นะครับ เขาจ่ายมา5เหรียญใช่ไหม เราต้องทอนเงิน ทอนเงินเท่าไหร่ ทอนเงิน 0.20 โอเคนะครับ ให้ดูราคาตั๋วนะ แล้วก็มาลบกับ ราคาที่เขาจ่ายนะครับ ซื้อทีละคน โอเค คนนี้เขาซื้อ1ใบ แล้วก็ จ่าย 1.25 เพราะงั้นทอนนะครับ 0.05 คนนี้5ใบนะครับ แล้วก็จ่ายมา6 โอเค ไม่ต้องทอน ครบนะครับ จากนั้นก็ปิดประตู มีไฟเลี้ยวซ้ายขวา แล้วก็ไฟหน้า ตรงนี้ก็จะเป็นพวกที่ปัดน้ำฝนนะครับ ไฟในรถอะไรต่างๆ ไป มี GPS บอกนะครับ ข้างบนมุมซ้ายเนาะ เอา ต้องจอดตรงๆอ่ะ เดี๋ยวนะ ถอยหลัง ถอยหลัง จอดให้ตรงแบบเต็มเส้นนะครับ มีคนลงนะครับ ครบเลยเหรอ จบด่านนะครับ อันนี้ก็จะเป็นช่วงสอนเล่นก่อนเนาะ ถ้าใครอยากได้รถบัสแบบเนี้ย ซื้อนะครับ 525 บาท แล้วก็ อันนี้ก็จะเป็นรางวัลเนาะ ดูว่ามีรถอะไรให้เราซื้อบ้าง มีเวิร์กช็อปสามารถปรับแต่งได้นะครับ นี่ ล้ออะไรต่างๆเนาะ ที่นั่งนะครับ เข้ามามีเยอะเลยนะ มีพวกแอร์ มีอะไรต่างๆนะครับ อันนี้พวกเบาะนะครับ พวกเครื่องยนต์เบรก เกียร์นะครับ ยางหน้ายางหลังเนาะ ยางนะครับ ล้ออะไรต่างๆ นี่ก็จะเป็นปรับแต่งพวกสีนะครับ ไม่มีให้เราซื้อรถเหรอ shop ตรง shop นี่จะเป็นการเติมเงินนะครับ น่าจะต้องขับแบบนี้ไปก่อนเนาะ ไปกันต่อ ด่านที่2นะครับ เอาให้ได้5ดาวนะ เมื่อกี้ผมได้แค่2ดาว น่าจะช้านะครับ ทำเวลา เอา ตกแมป มันจะมีเวลานับถอยหลังข้างบนเห็นไหมครับ นั่นแหละ เราต้องทำเวลานะครับ แล้วก็มีค่าคอมฟอร์ตด้วยนะพยายามไปถึง เขาเรียกว่าป้ายเนาะ ป้ายต่อไปให้ทันเวลานะครับ วันนี้ซื้อตั๋ว2ใบจ่าย 2.50 ทอน 10 บาท ไม่ใช่ 10 บาท จอดไม่ดีนะครับ โดนลบเปอร์เซ็นต์นะ เพราะว่าเราจอดไม่ตรงช่องนะ เลยช่องมานะครับ อันนี้คือรีเซ็ตนะครับ เวลาเราติดบั๊กติดอะไรต่างๆ อันนี้คือเปิดเหมือนหน้าต่างใช่ไหมเปิดไฟในรถ แล้วก็ที่ปัดน้ำฝนนะครับ ยังไม่มีให้เราเปิดแอร์เปิดอะไร ใครที่ชอบเกมแนวนี้นะครับ ลองโหลดมาเล่นกันได้เนาะ ใครที่จะเล่นออนไลน์เนี่ยก็ เล่นไปถึงเลเวล3ก่อนนะครับ โหมดออนไลน์มันจะเปิด แล้วเจอกันใหม่นะครับคลิปหน้า